ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนหมดสติอยู่ตรงนี้ ทำยังไงดี ฉันเคยเรียนมาเตรียมอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
น้องตั๊กพี่ว่าท่านี้ไม่ใช่นะคะ มันแปลกๆค่ะ
แล้วทำยังไงดี
สิ่งแรกให้ประเมินความปลอดภัยของสถานที่เกิดเหตุเป็นอันดับแรก โดยการตรวจสอบบริเวณรอบๆ ก่อนเข้าทำการช่วยเหลือ เช่น มีสายไฟที่กำลังช็อตอยู่ ใกล้แหล่งน้ำ หรือมีรถสัญจรไปมาที่ทำให้เกิดอันตราย หลังจากนั้นให้ปลุกเรียกผู้ป่วยด้วยการตบไหล่ทั้งสองข้าง ดัง ๆ ว่า คุณครับ คุณครับ หากไม่รู้สึกตัวหรือไม่หายใจให้ทำการ CPR ต่อครับ
โทร 1669 โดยแจ้งอาการผู้ป่วย สถานที่เกิดเหตุ ชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของผู้แจ้ง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับหากหาที่เกิดเหตุไม่เจอ รวมถึงแจ้งรายละเอียดของผู้ป่วย เช่น อาการ สถานที่ เส้นทางที่จะเดินทางมาได้สะดวก หากผู้ป่วยอยู่เพียงลำพังอย่าทิ้งผู้ป่วยไปไหนนะคะ โดยเปิดโทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสาร และรับฟังคำแนะนำของผู้เจ้าหน้าที่กู้ชีพ หากอยู่หลายคนให้ผู้อื่นเป็นคนโทรแจ้ง และแถวนั้นถ้าไม่มีเครื่อง AED ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นำเครื่อง AED มาด้วยนะคะ เดี๋ยวกดโทร1669นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 1669 นะคะ มีผู้ชายอายุ 30 ปีค่ะ หมดสติล้มลงขณะออกกำลังกายค่ะ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่นะคะคลับเฮาส์ค่ะ ตรงเขตลาดยาว ช่วยส่งคนมาด้วยนะคะ
ขอทราบชื่อ เบอร์โทรศัพท์ผู้แจ้งด้วยค่ะ
ชื่อจูเนียร์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0801234578 ค่ะ
เดี๋ยวจะประสานทีมให้ออกไปช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กรณีที่มีเครื่อง AED ที่ทำงาน สามารถเอามาใช้กับคนไข้ได้เลยนะคะ เมื่อเครื่อง AED มาถึง ให้ผู้ช่วยเหลืออีกคนหนึ่ง เตรียมเครื่อง AED โดยถอดเสื้อผู้ป่วยออก และติดแผ่นนำไฟฟ้าทั้งสองแผ่น แผ่นแรกติดบริเวณใต้กระดูกไหปลาร้าด้านขวา แผ่นที่ 2 ติดชายโครงด้านซ้าย โดยเราจะต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ เช่น หากผู้ป่วยตัวเปียกจะต้องเช็ดให้แห้งก่อน หรือหากมีขนหน้าอกก็จะต้องโกนออกก่อน และที่สำคัญต้องทำทันทีที่เครื่อง AED มาถึงค่ะ
เปิดเครื่อง AED และปฏิบัติตามคำแนะนำจากเครื่อง จนเมื่อเครื่องสั่งแนะนำให้ทำการช็อก ให้พูดเสียงดังๆว่า ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนกดปุ่มช็อคไฟฟ้า แต่หากเครื่องไม่สั่งช็อกให้ทำการกดหน้าอกต่อไปครับ เพียงเท่านี้เราก็ช่วยให้ผู้ป่วยฉุกเฉินมีโอกาสรอดและปลอดภัย เห็นไหมครับ การใช้เครื่อง AED ไม่ยากอย่างที่คิด เพียงแค่เราทำตามขั้นตอนทั้งหมด 6 ข้อนี้ โดยไม่ตื่นตระหนกตกใจ เราก็สามารถที่จะช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ทำให้ผู้ป่วยฉุกเฉินมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น